สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เรามารีวิวรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Mazda BT-50 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้มาดูกันว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่วางจำหน่ายในประเทศไทย จะคุ้มค่ากับเงินที่ต้องจ่ายหรือไม่ ไปชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Mazda BT-50 2026 ยังคงความแข็งแกร่งของดีไซน์แบบ KODO ดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง หน้ากระจังขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าและด้านข้างเน้นความดุดัน เสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงใหม่ ล้ออัลลอยขนาด 18 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความเท่และบึกบึนเหมาะกับทั้งงานบรรทุกและการขับขี่ในเมือง ไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น โดยรวมแล้วภายนอกของ BT-50 2026 ดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิมชัดเจนไม่ได้มาในแนวรถกระบะลุยๆ เท่านั้นแต่ยังดูมีคลาสเหมาะสำหรับคนที่อยากใช้รถกระบะทำงานและออกงานทางการไปพร้อมกัน เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ภายในของ BT-50 2026 เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายสำหรับรถกระบะ ด้วยวัสดุแบบ soft touch ตกแต่งด้วยลายไม้หรือสีเมทัลลิกขึ้นอยู่กับรุ่น เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและเบาะหลังพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บของ แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงแบบ Surround จากแบรนด์ระดับพรีเมียมเสริมด้วยหน้าจอมิดดิจิทัลในชุดมาตรวัดที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งเรื่องน้ำมันระยะทางและสถานะของรถ พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างพอสำหรับผู้โดยสาร 3 คนพร้อมช่องแอร์หลังและพอร์ต USB ทั้ง Type A และ Type C สะดวกสบายเหมือนนั่งรถ SUV เลยครับ ในด้านสมรรถนะ BT-50 รุ่นปี 2026 ยังใช้พื้นฐานร่วมกับ Isuzu D-Max เช่นเดิมแต่มีการปรับจูนเครื่องยนต์และช่วงล่างใหม่เพื่อความนุ่มนวลและการควบคุมที่ดีขึ้น ตัวเลือกเครื่องยนต์มีทั้งแบบ 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตรดีเซลเทอร์โบ โดยรุ่น 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแล้วแต่รุ่น ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบ Terrain Mode ที่ช่วยให้ขับผ่านทางลุยๆได้ง่ายขึ้นระบบช่วยลงทางชัน HDC และระบบควบคุมการทรงตัว ESC ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สิ่งที่น่าสนใจคือระบบช่วงล่างหลังที่มีการปรับใหม่ให้มีความนุ่มขึ้นแต่ยังคงบรรทุกหนักได้ดี ให้ความรู้สึกมั่นคงทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระ ซึ่งต่างจากรถกระบะทั่วไปที่มักจะแข็งกระด้าง ในเรื่องระบบความปลอดภัย Mazda จัดเต็มมาให้เหมือนรถ SUV เลยครับทั้งระบบเบรก ABS EBD ถุงลมนิรภัย 7 จุด ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น และสิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องของราคา BT-50 รุ่นปี 2026 มีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยโดยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 720,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นแบบตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา และราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,250,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป 4x4 เกียร์อัตโนมัติที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครันทุกอย่าง เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger หรือ Isuzu D-Max แล้ว BT-50 ถือว่ามีจุดเด่นด้านดีไซน์ที่ดูหรูหรา การตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม และออปชันด้านความปลอดภัยที่เหนือกว่าในบางจุด แถมยังขับดีและนุ่มนวลมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด สรุปเลยครับว่า Mazda BT-50 รุ่นปี 2026 เป็นรถกระบะที่พัฒนาไปไกลเกินกว่าที่หลายคนคาดไว้ ไม่ใช่แค่ใช้งานบรรทุกหรือขับลุยเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างมีสไตล์ ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแรง ความหรูและความปลอดภัยรุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ควรลองไปสัมผัสด้วยตัวเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Wheel Wonder เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากพวกเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ